ใน หอยกระปุก นี่ ไอ้ ครับผมก็ เอาเปลือกออกเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เนื้อนะครับผมนี่ หอยกระปุก หอยกันนะครับผมบางที่ก็หอยกันหนูนะครับ นี่หอยกระปุกนะครับผม ได้มือเติบๆเลย หอยนะครับตาสวยๆตัวขาวๆนะครับผม โอเคครับผม ครับสวัสดีครับผมท่านผู้ชม วันนี้ พาท่านผู้ชมก็มาอยู่ในสวนปาล์มนะครับผม ก็มาเดินมาชมสวนปาล์มนะครับ ก็เสร็จจากสวนปาล์มแล้วจะพาท่านผู้ชม เข้าป่าโกงกางกันต่อนะครับผม ก็เมื่อกี้เดินไปเจอ หอยกระปุก หรือหอยคันนะครับผม ก็จะ พาท่านท่านผู้ชมไปดูว่าหอยกระปุก ตัวเป็นแบบไหนนะครับตัวใหญ่ตัวเล็กหรือว่า ตัวเหมือนหอยตัวโตไปหรือเปล่านะครับผมว่าสถานที่ หอยกระปุกอยู่เป็นสถานที่แบบไหนนะครับผม หายากไหมเอายากไหม เดี๋ยวตาพาท่านผู้ชม เข้าไปชมเข้าไปดูกันนะครับผม ก็ได้โอกาสไปชมกันเลยดีกว่าครับผมท่านผู้ชม สวนปาล์ม โอเคครับผมก็เข้ามาอยู่ใน ป่ากงกลางแล้วนะครับผมข้างๆสวนปาล์มนี่เลยครับผม ก็มาเจอแก่งมาเจอวังแล้วนะครับผมวังน้ำ ในป่ากงกลางนะครับผม เดี๋ยวมาดูมาชมกันเลยนะครับ ว่าหอยกระปุกหอยกันจะอยู่แบบไหนนะครับผม หาหา อ่า ไม่ใช่ เจอแล้วครับผม นี่ นี่ครับหอยกระปุก หาหาไม่ยากครับผม หอยกระปุก นี่ บ้านเราก็เรียกหอยกระปุก แต่ที่อื่นก็เป็นหอยคันหนูนะครับผมหอยคันหนูบ้าง หอยกระปุก บ้านเราอีกชื่อก็หอยคันเฉยๆนะครับ อ่านี่ครับหอยกระปุก ลูกใหญ่นะครับผม ประมาณสามสิบลูกได้มื้อนึงนะครับผม ปลาไปตำแกง ได้ทุกอย่างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูไปหากันต่อนะครับผมตอนนี้ลูกแรกนะครับ โอเค กลางต่อนิดนึงเผื่อเจออีก อ่า เจออีกลูกนะครับ นี่ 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 หอยกระปุก นี่ ไอ้ นี่ หาไม่ยากนะครับผม นี่ก็ได้สี่ห้าลูกแล้วนะครับ นี่ นู่น โอเค โอเคห้าลูกแล้ว เดี๋ยวพาไปหาแบบ ในลานบ้างนะครับผม ที่ไม่มีน้ำนะครับ นี่ครับผม อยู่นี่ มันจะล่อล่ออยู่ครึ่งตัวนะครับผม นี่ อยู่ในขี้ดินขี้เทือกเนี่ย นี่หอยกระปุก นี่เจออีกแล้ว นี่ครับผม เนี่ยมันจะ ล่ออยู่ครึ่งตัวแบบนี้นะครับผม คือพูดได้มันล่อล่อปากไว้นะครับผม นี่ ลูกใหญ่ๆ นี่ บ้านผมนี่กิโลหนึ่งยี่สิบบาทนะครับผม ทั้งเปลือก ยี่สิบบาทเนี่ย ห้าสิบลูกก็หนักแล้วนะครับ ก็ประมาณ สิบสองลูกหนึ่งกิโลนะครับผม ก็มีชาวบ้านมากันบ้างนะครับผม พวกแม่บ้าน ผมนี่ไม่ค่อยหาแต่มาสาธิตให้ดูให้ชมนะครับว่าหอยกระปุกบ้านผม อยู่ยังไงเป็นแบบไหนนะครับผม นี่เจออีกแล้วนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับหอยกระปุก หอยกัน มันจะล่อปากไว้นะครับ นี่ เจออีกแล้ว หาไม่ยากใช่ไหมครับผมท่านผู้ชม นี่ ไม่ยากครับ วันนี้เอาสัก ร้อยลูกนะครับผมท่านผู้ชมร้อยตัว ลองดูว่า มีลุ้นหรือเปล่า ก็นานๆหาสักครั้งนะครับ ว่าได้ถึงหรือเปล่าร้อยตัว ก็ เดี๋ยวค่อยมาติดตาม ชมกันนะครับว่า ถึงร้อยตัวแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายตามให้ชมกันต่อนะครับแต่ตอนนี้ ให้เวลาผมหาให้ถึงร้อยลูกก่อนนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชมกันอีกครั้งนะครับ โอเคครับผม โอเคครับผม ก็ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงนะครับผม ก็ได้หอยกระปุกหอยคัน มาแล้วนะครับผมก็ หนึ่งร้อยลูกน่าจะได้ครับผม นี่แหละครับ หอยคัน สวยๆนะครับผม ลูกสวยๆ พอรดมือเที่ยงแล้วนะครับผมมือเที่ยงก็ปลาไปแกง กะทินะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนปลานะครับว่าปลาเอาตามันออก เอาตัวมันออกจากเปลือก ทำยังไงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปหาถุงก่อนเดี๋ยวมาป่าให้ชมนะครับ ครับผมเดี๋ยวมา แกะเปลือกให้ดูนะครับผมว่า ตัวมันจะเป็นแบบไหนนะครับผม แกะเปลือกหอยคันหอยกระปุกนะครับผม แกะเสร็จแล้วก็ได้ปลากลับไปแกงนะครับผมแกงกะทิแกงเป็ดนะครับ นี่ ใน ตัวมันจะตัวใหญ่มากนะครับผม นี่ ตัวหอย จะเป็นแบบนี้นะครับ ขาวๆนะครับผมตายตัวใหญ่นะครับผม โอเค แกะเปลือกกันต่อนะครับผม ถ้าปลากลับไปทั้งตัวทั้งหมดทั้งเปลือกมันก็หนักนะครับผม เอาแต่ ตัวข้างในมันนะครับเอาแต่เนื้อมันนะครับผม โอเค ตัวขาวๆ ที่ทุบแบบนี้ก็หา ร่องแกะนะครับผม หาร่องแกะตรงขวามันนะครับ ตัวใหญ่นะครับผม หอยกระปุก แกะไม่ยากนะครับผม โอ้ยหล่น นี่ หอยกระปุก เกิน ที่ไปหามาก็เกินหนึ่งร้อยลูกนะครับผมท่านผู้ชม บอกท่านผู้ชมไว้ว่า หาสักร้อยลูกนะครับ แต่ที่หามาก็เกินนะครับผม เกินก็โอเคครับได้เพิ่มขึ้น บางคนก็ ปาไปย่างนะครับผม ย่าง นี่ ตัวสวยๆนะครับตัวอ้วนๆ เมื่อยครับผมท่านผู้ชม นั่งเรียดๆดีกว่า แกะโอ้ยแกะโอ้ย ใช้เวลาแกะ ยากกว่าหานิดนึงนะครับผมหามันแป๊บเดียว แต่แกะก็ สำหรับคนแกะ ไวก็ไวนะครับผมแต่ผมนี่ นานๆแกะหอยสักครั้งนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับผมท่านผู้ชมไม่ได้เห็นหน้า เพราะไม่มีคนถือกล้องให้นะครับผม มาคนเดียว เพื่อน ก็กลับไปแล้วนะครับ เพื่อนมาตัดหญ้าที่สวนปาล์ม ก็กลับไปแล้ว เหลือผมก็ ทำคลิป หาหอยกระปุกให้ท่านผู้ชมดูแล้วครับผม กับ การแกะหอยนะครับ มื้อเที่ยง นี่ ตัวหนึ่งก็ สิบวิได้ โอเคครับผมท่านผู้ชม ก็ใครชอบคลิปหาหอยกระปุก ในป่าโกงกางคลิปแบบนี้ก็ ใครชอบนะครับกดไลค์กดไลค์กดกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม ให้ วัฒน์ วิถีถิ่นด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็ เดี๋ยวก็มาชมกันต่อนะครับผมว่าวัฒน์ วิถีถิ่น จะหา คลิปอะไร ถ่ายตามให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม ก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ สำหรับ เวลาคลิปเข้าจะได้แจ้งเตือนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ วัฒน์ วิถีถิ่นก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกๆการรับชมและการกดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ ครับผมก็ เอาเปลือกออกเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เนื้อนะครับผมนี่ หอยกระปุก หอยกันนะครับผมบางที่ก็หอยกันหนูนะครับ นี่หอยกระปุกนะครับผม ได้มือเถิบๆเลย หอยนะครับตาสวยๆตัวขาวๆนะครับผม โอเคครับผมกลับไปแกงกัน ผัดพริกไทยดำก็อร่อยนะครับผม